ครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาจัดแข่งขัน กิน KFC กันภายในนะครับ โดยมีแชมป์เก่าครับถูกท้าชิงโดยน้อง <laughs> น้องจากแม่โจ้ครับ นี่เตรียมเตรียมของไว้ให้พร้อมแล้ว KFC คนละกล่องนะฮะ ใครกินมาก่อนชนะ
ทำไมต้องถ่ายคลิปด้วยอะ
เราต้องสร้างคอนเทนต์ให้คนติดตาม ให้คนติดตาม
น่ารัก
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
แชมป์เก่านะครับนี่คนนี้แชมป์เก่านะครับพิซซ่าสิบแปดชิ้นกับ
ขอ
ซุกี้ชาบูหนึ่งหม้อนะครับ ไม่รู้กินเข้าไปได้ไง ไม่รู้เอาไปเก็บไว้ไหน
อุ้ยมันไม่มีปีกไก่เลยอ่ะ
เฮ้ยห้ามเปิดก่อน ห้ามเลือกห้ามเลือก
เฮ้ยทำไมไม่สั่งให้ที่มันเป็นปีก
ห้ามเลือก
ไก่ อ่ะ
สวัสดีครับคุณก๊อฟ สนใจร่วมแข่งไหมครับ
ทำไม
เอาเร็ว
น้องอาจจะกินไก่เก่งกว่าหนูก็ได้นะ
เนี่ยครับผู้ท้าชิงทั้งสามท่าน
พี่อูกินกาแฟปะมีกาแฟนะ
กิน กินกิน
มันซื้อไว้เมื่อวันศุกร์อ่ะ
กาแฟใคร สนามแข่งขันพร้อมแล้ว รอ
หน
ผู้เข้าแข่งขันนะครับ
ู ไก่อะไรนะ แคลอรี่หนึ่งกล่อง
ไก่แคลอรี่ต่อ มีตังค์นี่เนี่ยเขาได้นาฬิกามาใหม่ครับ
อ่ะสอง
นะครับ
เอาเถอะหนูนั่งแล้วนะ
ไข่มุกเลือกก่อนเลยเหรอ
เอามันก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ เราถ่ายแค่กล่องของกินเนี่ยเราไม่ต้องถ่ายหน้า
ก็ไม่ได้ถ่ายหน้าถ่ายคนกิน
จ้ะ แล้วซอสขอบีบซอสใส่
เตรียมจานมาให้แล้วไง
ถ้วยได้ไหม พอแล้วหิวแล้ว
เดี๋ยวแชมป์เก่าหิวแล้วนะครับแชมป์เก่าหิวแล้ว ผู้ท้าชิงเชิญครับ
กินไก่
เฮ้ยปอนยืมมือถือจับเวลาหน่อย
พี่
Apple Watch ไข่มุกก็จับเวลาได้ไม่ใช่เหรอ
มันมองไม่เห็นที่หน้าจอ
อ๋อ
เข้าใจไหม ปอนแชร์ด้วย
แชร์อะไรพี่ ผมใช้มือถือจับเวลาแล้วผมจะแชร์ยังไงอะ แชร์ในคอมเหรอ มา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 
ดูนี่ถ่ายทอดสดอยู่ปะไม่ถ่ายทอดสดอยู่มีคนดูอยู่
เอ้ามีคนดูอยู่ว่า
มีนี่ไงก๊อฟเพื่อนไอ้ที่มาเล่น เลสกันเราอะ
อ๋อวันนี้มีแต่สาวๆนะครับเบื่อแล้วมีแต่ผู้ชาย เอาเวลากี่นาทีครับ
เอาเวลาสิบนาที
สิบนาทีนะ
สิบนาทีก็เยอะไปแล้วนะ
โอเคสิบนาที
อืม
เริ่ม
ยังยังยัง
แล้วมันจะวัดจากอะไรอะสิบนาทีอะ
ใครกินหมดก่อนก็ชนะ
ก็ใครกินได้เยอะสุดไงถ้ากินไม่หมดก็กินได้เยอะสุด
อยู่แล้ว เออใครกินได้เยอะเออใครกิน
แล้วได้เยอะสุด
ชนะได้อะไรพี่อุต้องมีรางวัลให้น้อง
เฮ้ย
เออต้องมีรางวัลให้น้อง
ชนะได้อะไร
ไม่ได้เยอะสุดคือยังไงอะ
ใครใครชนะก็เซ็นผ่านกลับบ้านเลยไม่ต้องฝึกแล้ว
อืม
หลอกหลอกหยอกหยอก
อันนี้เป็นกิจกรรมกิจกรรมละลายพฤติกรรมครับ
มีกิจกรรมรับน้องครับ
ชนะ ชนะ ยังไม่ได้อะไรเพราะพี่ยังคิดไม่ออกว่ามันได้อะไร
เดี๋ยวพี่อุไปส่งบ้านหนึ่งวัน
ถ้ากูไปส่งบ้านกูไม่ต้องฟิตเนสเลยนะ
บี ที เอส เนี่ย
อืมเออเดี๋ยวพี่ไปส่ง
พี่อุขับรถไปส่งที่
เดี๋ยวพี่ขับรถส่ง บี ที เอส ให้วันนี้ นะน้องจะได้ไม่ต้องเดินไป
ใช่
ขึ้น บี ที เอส
พี่อุจะทำตัวน่ารักหนึ่งวัน
อันนี้น้องฝึกงานจากแม่โจ้นะครับ
พี่อุอาจจะเต้นกัมมี่แบร์ให้ดูอีกรอบ นี่พูดเล่นเฉย
มึงพี่เขาเตือนเลย
พร้อมครับพร้อมครับเนี่ยทุกคนรอจับเวลาอยู่ครับ เสร็จยังครับเตรียมอุปกรณ์พร้อมยังชงช้อนใช้เปล่าหยิบให้พร้อมครับ
ไม่มีลงโทษใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีทำโทษครับเราไม่ทำโทษครับ
กินให้เต็มที่นะกินให้เต็มที่
มองข้างหลัง
กินไม่หมดไม่เป็นไร
มองข้าง
จริงเหรอ
เพราะว่าพี่รอกินอยู่
หลัง
น่าเห็นไหมมัน
เวลาสิบนาที
โอเคสิบนาที
มันไม่มีปีกไก่เลย
อย่าเรื่องมากไข่มุก
อย่าเรื่องมากครับอย่าเรื่องมากครับ
อันนี้คือ
พร้อมแล้วบอกครับพร้อมแล้วบอกนะครับ
เดี๋ยวขอบีบซอสก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมครับเตรียมตัว
แต่ตอนช่วงเวลา
ขอ
ให้พร้อม
เอาจริงเหรอคะ
กรรไกรให้หนูหน่อย
ช่วงเวลานี้เดี๋ยวแชร์ก่อนดีกว่า
พี่อูดูดิของหนูมันเยอะ
ไม่เกี่ยวเลยเท่ากันอย่านี้
เท่ากันได้ยังไง
แล้วไข่มุกแชมป์เก่าด้วยต้องกินเยอะกว่าคนอื่นเดี๋ยวพี่แถมให้กล่องหนึ่ง
ไม่เกี่ยวเลย
อืม จะบอกว่าพี่เขาให้กินให้หมด พี่อ่ะ
ต่อไลฟ์ไปสิบหกนาทีเลยเนี่ย
แชร์ไปที่เพจของแม่โจ้ด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
พี่ไม่เอา
แชร์ไปที่เพจแม่โจ้เลย
ก็แย่แล้วแย่ยังไง
อ๋อตอนนี้มีคนดูคนเข้ามาดูสองคนนะครับนี่ครับอันนั้นตอนนี้กำลังเตรียมครับเตรียมครับ
แชร์ไปในอินเตอร์เซ็ตไหม
อ๋อ
ตอนนี้น้องกำลังเตรียมอยู่ครับ พร้อมแล้วบอกนะครับพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้ววางมือนะพร้อมแล้ววางมือ
ไม่ใครไม่กินซอสพริก
พร้อมแล้ววางมือ
หนูอะ
โอเคเอามา
อันนี้แชมป์เก่านะครับ พิซซ่าสิบแปดชิ้นกับชาบูหนึ่งหม้อนะครับ
โอ้ยเลิกพูดเรื่องนี้ซอสพริกอะไรแชมป์
ชนะ
อายเขา
ชนะคนทั้งบริษัทครับ
ยกเรื่องพิซซ่าได้อยู่ ยกเรื่องอื่นไม่ได้
ฟิตเนสวันนี้จะ clean ยังไงดี
เออกูจะกินเท่าไหร่กี่ชั่วโมง
เอาก็ตอนแรกพี่ให้น้องเขาแข่งขันกันเองไข่มุก
อืมต้อง
หนูแค่บอกว่าอยากกินน่ะ
อยากร่วมด้วย
ถ้าเกิดไข่มุกแพ้ต้องไข่ต้องลงโทษไข่มุกดีกว่า
ไข่มุกอยากร่วมด้วย อืม
ไข่มุกต้องชนะน้อง
โอ้โหแล้วแบบเอาแรงกดดันอะไรมาให้
ถ้าน้องชนะนะถ้าน้องชนะไข่มุกได้นะ
ให้
พี่ให้ร้อยหนึ่ง
ฮะให้คนละร้อยใช่ไหม
ให้ให้ร้อยหนึ่งคนชนะคนเดียวดิ
อ๋อ
เออให้ค่ารถกลับบ้าน
โอเคใครถ้าเกิดใครชนะพี่ไข่มุกพี่อูจะให้ร้อยหนึ่ง
เออ เออ
แล้วถ้าฉันชนะ
คือเรามีงบแค่นี้ครับ
ถ้าเกิดไข่มุกชนะก็ไข่มุกก็ให้ร้อยหนึ่งน้องคน
กูไม่กิน
ไข่มุกชนะพี่จะพาขับรถพาไข่มุกไปฟิตเนสนะไม่ต้องออกค่ารถ
เอาเอางี้ไหมไข่มุกพี่อูวันนี้เอารถเก๋งมาป่ะ
เคลียร์ ใช่พี่เอารถเก่งมาวันนี้
วันนี้เดี๋ยวพี่อูไปส่งถึงบ้าน
เฮ้ย
อ่ะก็พี่บอกจะไปส่งอ่ะ
แม่งเอ้ย
อ๋อ
สิบนาทีเลยเหรอ
อืม
แล้วกล้องก็จับหน้าอยู่
พี่
อืม
ไหนเป็นคนกินเกลี้ยงเลย
ใครกิน
มึงเล่นอะไรของมึง
เปล่าไม่รู้
อ๋อมึงมึงมึงรับสารภาพผิดไปแล้วใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ครับ
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมระวังมือนะพร้อมระวังมือ พร้อมระวังมือ
มันเยอะน่ะ เยอะจริง
เฮ้ยไข่มุกผมจะล่วงแล้ว
กินขม
บักผมไหม
พร้อมยัง
ซอสกินขม
โอเคพร้อมแล้วบอกนะครับ
อันนี้น้องจากแม่โจ้นะครับใคร
เอามือจับไปที่หู
ดูอยู่ช่วยแชร์ไปที่แม่โจ้นะครับ
เอามือจับไปที่หูพี่อุ
เอามือจับไว้ที่หูครับ
มือจับไปที่หูครับ
มือมันเปื้อน
สาม สอง
เริ่มจับเวลานะครับ
หนึ่งกดแล้ว
เอาเริ่มแล้วครับ
มันมีแต่อันนั้นอ่ะ
โอ้โห ผ่านไปแล้วสิบนาทีครับเอายัง
นับถอยหลังแล้วนะนับถอยหลังแล้วนะ เรามีเวลาให้สิบนาทีนะครับใครกินได้เยอะสุดชนะนะครับ เราจะมาดูว่าแชมป์เก่าเรา
รับไปเลย
ชนะหรือไม่
วัดจากอะไรยังงงเลย
ช่วยกันแชร์ไปที่แม่โจ้นะครับช่วยกันแชร์ไปที่แม่โจ้
มันชิ้นมันเท่ากันไหมเนี่ยพี่อุ
ไม่เท่า
เท่า
เท่ากันทุกกล่องป่ะ
ไม่มันมันชั่งมาแล้ว KFC มันให้เท่ากันหมดแหละ
หรอ
ใช่มันต่างกันแค่นิดเดียว
มันจะยังไม่ใช่หมายถึงแบบจำนวนชิ้นอ่ะมัน
เท่ากันหมดพี่ซื้อเซตเดียวกัน
งั้นแสดงว่าวัดจากการเหลือใช่ไหม
พี่ ใช่ใช่เซตเท่ากันเซตเท่ากันเซตเท่ากันนะครับ เราไม่มีการโกงใคร ครับผม
เดี๋ยวเปิดนาฬิกาไว้เผื่อ
เมื่อไหร่รายการนั้นมันจะเปิดรอบสองอะ
ให้ให้ผมวางไว้ตรงไหน
วางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลาง
วางไว้ตรงกลางนะ
วางไว้ตรงกลาง อ่า
แบบล่วงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมวางเองพี่ถือกล้องไป
เอาวางไม่ได้ <laughs> วางไม่ได้วางไม่ได้ ช่วยกันแชร์ครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เอายัด
ใคร ใครเป็นศิษย์เก่าแม่โจ้ช่วยกันแชร์นะครับนี่เด็กแม่โจ้ครับ
น่าจะให้พี่นิวแชร์นะ
ชวนแชร์
พี่นิว พี่นิวแม่โจ้เหรอพี่นิวอันนั้นไม่ใช่เหรอ
พี่นิวเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะ
พี่นิวมอชอครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตามกินนะพี่อุ๊เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาเครื่องมาแชร์กัน
ต้องต้องหาช่องพี่เขาแล้วก็ไปแชร์
รู้สึกว่ากินกันช้าจังนะ
เราไม่
นี่คือการแข่งขันนะครับ
เจอแล้ว
เราอย่ายอมใคร ไม่ใช่มาคุยเล่นกันนี่ไม่ใช่การกินกันเล่นๆนะนี่คือการแข่งขัน
เฮ้ย
ไม่ใช่กินไปคุยไป ไม่ได้
หน้าหมูนะ ไหนตอนไปกินพิซซ่าไม่คุยเลยนะก็ไม่คุยจริงๆอ่ะพี่ไม่คุยจริงๆอ่ะตอนไปกินพิซซ่า
มีการ มีการชิงดีชิงเด่นกันด้วยไหมครับแอบเอาไก่ใส่กล่องเพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม อย่านะครับกล้องจับอยู่นะครับไม่มีการโกงกันนะครับ โกงปรับฟาวนะครับโกงแพ้ฟาวนะครับ
โกงกินคูณสอง
โกงจ่ายคืนพี่สองร้อยครับ
อ้าว ดูมันล่วงกันอย่างนี้นะวางไว้อย่างนี้แล้วกันเผื่อใครอยากดูเวลา
ไอ้สัตว์สามนาทีแล้วเหรอ
อีกแปดนาที
พูดสุภาพด้วยครับถ่ายทอดสดอยู่
โอ้ยคนน้องสามนาทีแล้วอ่ะโทรศัพท์แกเร็วไปปะ
ชิ้นหนึ่ง
ช่วยกันพูดกันสุภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้
เป็นคนกินน้อย
ไม่ลดเลยไม่ลดเลย นี่คือการแข่งจริงจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่เราแข่งกันจริงไหมเนี่ย อือหือโอ้ยโหแชมป์เก่าแชมป์เก่าเกือบหมดแล้วนะครับดูดูครับ
ไม่รู้
โอ้ยอย่างว่า
สุดยอด แชมป์เก่าเรานี่สุดสุดยอดครับ
กล่องนี้เรากินรอไหม
เรามีเวลาจับนะทำไมกินกัน ชิวกันจังเลย
เอ้ยเขาค่อยกินเล่นกันตอนหลังไง
สิบห้านาทีไม่ได้เหรอ
อ๋อ
อืม
ได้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 
อะอะไรนะสิบห้าเหรอ
อืม
ก็เหลือผ่านตอนนี้ผ่านไปสามแล้วค่อยบวกเพิ่มอีกห้านาที
ได้ได้เดี๋ยวบอกเพิ่มให้อีกห้านาทีนะครับ
แล้วกล่องกล่องนี้เราเรากินไหม
เขาขอต่อเวลาเพิ่มอีกห้านาทีครับ
แกกินได้เลยพี่อูไม่กินหรอกพี่อูพูดอยู่
ก็ยังเห็นอะ ตอนเช้าหลอนลูก
อันนั้นสั่งมาเผื่อพวกเราไหม
ปอนเอาชิ้นจากฉันไหม
เออ ฮะ
เอาจากฉันไหมฉันให้
ไม่
ไม่ได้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 นี่คือการแข่งขันนะครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ใช้เครื่องจับเวลา
อีทีมทำไมของมึง
กูใช้เครื่องนั้นนะแชร์เน็ตมันที่นี่
อ๋อเหรอ
มึงเอาชิ้นเหมือนนะ
หุยโหน้องเร่งครับน้องเร่งน้องเร่ง
เอามาใส่
น้องเร่งครับ
หมดไปแล้วแปดชิ้นนะฮะ
ไม่ยอมกันไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครครับเพื่อเงินร้อยเดียวทำกันขนาดนี้ครับเพื่อเงินร้อยเดียวทำกันขนาดนี้
หาค่ารถกลับบ้าน
อืม
อ้าวถ้ารถเหรอพี่อูก็ไปส่งไม่ใช่เหรอ
สรุปให้ให้ผมไปส่งใครครับนี่พยายามพูดสุภาพนะ
เออ แล้วปิดกล้องผมค่อยโดนด่าครับ
ฝ่ามือกูนี่สั่นดิกๆแล้วอะ
เฮ้ยไข่มุก
อะไรจะให้แท้ตรงไหนอะขอทานอะ
น่าแทะแทะไป
โอ้โห อีกนิดเดียวก็คือเคี้ยวกระดูกแล้วอะ
นับปริมาณเหลือด้วยนะ
ให้หนูเคี้ยวกระดูกเลยไหม
ถ้าได้ก็ดี
เอาไว้ฟังด้วย เมื่อย
ตอนนี้ครับแชมป์เก่ากำลังนำอยู่นะครับ
ลำตัวเดียว
เฮ้ยโหเฮ้ย
ดูน้อง
น้องนำไปแล้วน้องนำไปแล้วน้องนำไปแล้ว
ไม่ยุ่ง ว่างไว้
โอ้ น้องนำไปแล้วนะครับ ส่วนน้องน้องชื่ออะไรครับ พี่จำชื่อน้องไม่ได้
อย่าเพิ่งไปขัดดิเขากำลังกินอยู่พี่อะไปแบบ
ไม่พี่ต้องคอยสัมภาษณ์ไงพี่เป็นพิธีกรเข้าใจไหม
อ๋อ โอเคเข้าใจครับ
เออ
มึง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
มันเผาผ่านมาสามวัน
มิ้นค่ะ
นี่นะครับรู้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็มาเจอ
ตอนนี้
รู้สึกหิวน้ำค่ะตอนนี้
หิวน้ำเฮ้ยเสิร์ฟน้ำหน่อยเสิร์ฟน้ำหน่อยเสิร์ฟน้ำ
เอาน้ำเหรอเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ครับ
เอานะ
โอ้โหลืมไปเราต้องเสิร์ฟน้ำพี่อู
เออ
ไม่ไก่
ผมมันต้องเป็นคนเสิร์ฟน้ำ
ไก่มันต้องกินกับเป๊ปซี่ไม่ใช่เหรอ
จริงค่ะ
อืม
เอาไหมเอาแป๊บซี่ไหมพี่อูขอตังค์หน่อย
นี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาแป๊บซี่ไหมมามาเดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำน้องเองมา
เอ้ย
ไม่ได้เขา
กว่ากว่าน้องจะได้กินการแข่งขันจบแล้ว
ไม่เป็นไร
งั้นไม่ต้องกินแล้วกันเอาไหมแป๊บซี่เดี๋ยวซื้อมาขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
เอามามามาสองขวดเลยเอามาสองขวด
กินไก่
เอามาสองขวด
โอ้ยนี่ตั้งเยอะโอ้โหเองเองแค่สองขวดเออ
ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็สองขวดก็สองขวด
เร็วๆนะ
แกงปอนเอาน้ำดิปอนเซเว่นอ่ะ
ยังเอาน้ำเอาน้ำเปล่าก่อนไหมครับเอาน้ำเปล่าก่อนไหมครับ
โอเค
เอาน้ำเปล่าก่อนไหม
ขอบคุณครับพี่เอ๋ได้สปอนเซอร์เพิ่ม
ได้ได้ เดี๋ยวกดน้ำเปล่าก่อนครับ
กินแล้ว
นี่ครับน้ำเปล่าครับ
ได้ค่ารถกลับบ้านเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ใครเอาน้ำเปล่าอีกครับ
เอา
แก้ว
ไก่หนูจะไม่กระเด็นลงแก้วน้องหรอ
ไข่มุกไม่กินน้ำใช่ไหม
นี่แก้วหนู
อ๋อ
จะหมดเวลาก่อนไม่ให้ก่อนจะขึ้นไปลงเลย
เร็วๆดิ
พี่อุ้ยน่าสงสารถ่ายด้วยเติมน้ำด้วยเลย
เห็นไหม เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างเอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
พี่รู้เหมือนหนูจะมีอะไรต้องใช้พี่เลยปะ
อะไรอ่ะ
คือเป็นใช้
น้ำครับน้ำ
งานก็ต้องทำกินก็ต้องกิน ไม่มีใครอยู่
หุย เริ่มสูสีครับสูสีครับ สูสีครับ มีการสูสีแชมป์เก่าแผ่วครับแชมป์เก่าแผ่ว
กระหนกอ่อน พี่โอเคยเห็นหนูกินกับ KFC แล้วหนูนั่งทั้งงานไหมไม่มี
แชมป์เก่าเราดูแล้วจะเสียแชมป์นะครับ
พี่ลองจับหนูไปอยู่กับหมูดิ
<laughs> เอา
เฮ้ยโทรศัพท์ปอมันล็อกอะ
เหลือให้กระดูก
ใช่ เวลามันดับ
เราไม่ดับแต่ว่า
เวลามันดับไปแล้ว
อะไรวะหนึ่งเก้า อะไรวะ
เอาแล้วครับ
มันเยอะเหรอ
มีแซงกันแล้วมีแซงกันแล้วครับ
ไม่โดนน่าจะโดน
มีแซงกันแล้ว
เอ้า
มีแซงกันแล้ว ดูครับดูครับ
มันจะล็อกไหมอ่ะ
นี่ครับ ผู้ท้าชิงนำมาแล้วหนึ่งคน สุดยอด อย่าขำครับเดี๋ยวติดคอ อย่าขำครับ ตอนนี้ตอนแรกคนนี้เหมือนจะนำนะครับ
ยังกินอย่าง
ไข่มุกแค่อยากกินไก่เฉยๆใช่ไหมที่มาลงเนี่ยที่มาลงแข่งเนี่ย
พี่โอหนูบอกว่าหนูจะกินด้วยแต่หนูไม่ได้บอกว่าเออหนูจะลงกับน้อ้
ไม่ได
ง
มันเป็นอีเวนต์ละ ปรับพฤติกรรมเพื่อให้เข้ากับที่ทำงานได้
พี่ไม่สงสารตอนเย็นหนูบ้างเหรอหนูต้องไป burn กี่ครั้ง
ไม่พี่ก็ไป burn เหมือนกัน
พี่ไม่ได้กินทั้งกล่องนะพี่แบ่งไอ้ปอนนะ แล้วหนูเข้าสองชาร์จแล้วติดคอแล้วเนี่ย
จะหมดหรือไม่ จะหมดหรือเปล่า
ติดคอ
ติดคอแล้ว ตอนนี้แชมป์เก่ากำลังพักกินน้ำอยู่นะครับ เราได้ว่าที่แชมป์ใหม่แล้วครับ
เงียบนะฟิล์มมึงอะเงียบ
อื ม
พี่ฟิล์ม
อะไรอ่ะ
ว่าที่แชมป์ใหม่ครับ
เราจะครองตำแหน่งกันคนละตำแหน่งไง
หลับเก่งเงี้ย
อืม ในนี้ใครกินชาบูเก่งบ้างครับ อาจจะมีแมตช์ล้างตาชาบูนะครับจ่ายกันเอง
หนูยังไม่ได้ไปกินอันนั้นเลยอะ อะไรนะที่อยู่ในถ้วยอะที่เป็นถ้วยถ้วยอะ อะไรวะอาหารจีนอะอะไรนะ
อะไรอ่ะ ติ่มซำ
อ่า
ติ่มซำก็แข่งได้นะ
ไม่ก็เรายังไม่ได้ไปเลย
นับชิ้นง่ายดี แต่ต้องกินเหมือนกันนะ
เข่งนับเข่ง
เออก็น่านับเข่งกันแหละ มันก็เข่งละชิ้นอะ มันนับชิ้นหรือเปล่า
หมดเวลา
เอาหมดเวลาต่อเวลาห้านาทีนะครับ
ต่อยังไงอะ
ก็ต่อเลยเนี่ย
เปิดเครื่องหน่อย
เปิดไม่ได้
ออกมาต่อ
ใครเหลือเยอะเปล่า
เออ
เอาไปชั่งน้ำหนัก
ใช่
เฮ้ย แชมป์เก่า
อะไรยังอยู่ในจานอ่ะ
อยู่ๆวูบ ไม่ธรรมดานะครับแชมป์เก่าเรานี่ก็ เร่งแซงได้
เฮ้ยเพื่อน
นี่ก็ไม่ยอมนี่ก็ไม่ยอม
พี่ต้องเอาไปชั่งน้ำหนัก เออรบกวนตากล้อง
ครับ
ดู ดู กระดาษของเครื่องไม่
เครื่องปริ้นยังปริ้นปกติครับเครื่องปริ้นยังปริ้นงานอยู่ปกตินะครับ
เขาให้ซอสน้อยเนาะ
เวลาเราจะหมดตอนบ่ายโมงตรงนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ กินอย่างอื่นเข้าไปก่อนเพื่อให้มันปริมาณเหลือน้อยก่อนก็ได้นะ
แต่ช่างแล้วช่างน้ำหนักเล็กๆกันนะ
มาครับมาครับใครจะชนะครับใครจะชนะ
อีวีนี่ไม่หยุดนะเงียบๆไม่หยุดนะ เพียงผสม หาเงินกลับบ้านเลย
เพื่อเงินนะครับเพื่อเงินร้อยเดียวครับเพื่อเงินร้อยเดียวครับ
หาเงินกลับบ้าน
อืม เพื่อเงินร้อยเดียว
โอ้ย
เฮ้ยหมดจริงเว้ย เฮ้ย
เอาดี
เอาดีเอาดี แถวครับเหมือนจะมาแซงแต่ก็
จะเอาอะไรไปแซงขอน้ำหน่อย
แต่ก็ไม่รอด
ของมันเลอะเลย หมด ฟิล์มจะขำดิ
อย่าขำนะครับอย่าขำ
เนี่ยหัวเราะเดี๋ยวติดคอ
น้องหมดแล้วอ่ะ
ยัง มันซ่อนไว้เห็นไหมล่ะ นี่ เฮ้ย
มันหมด
หมด
หมด
แล้ว
จริง
จริง
หมด
เจอแชมป์แล้วครับเจอแชมป์ใหม่ครับ เจอแชมป์ใหม่ครับคนนี้ชื่ออะไรนะครับ
ฟิล์มค่ะ
ชื่อฟิล์มนะครับฟิล์มรัฐภูมิครับวันนี้ฟิล์มรัฐภูมิมาถึงนี่เลยครับ ไม่ใช่ครับไม่มีใครแก้ให้นะครับปล่อยซึมไปนะครับมุกอะไรก็ไม่รู้ปล่อยซึมไปแล้ว ครับผม
ได้อกไก่สองชิ้นแล้วเนี่ย ทำไมน้องหมดเร็วอ่ะ
เฮ้ยหมดจริงนะครับหมดในหมดทันเวลาด้วยเร็วเร็วเร็วเอาให้ทันเวลาเอาให้ทันเวลา
โอ้ย
อกไก่อะ
เอาให้ทันเวลาเอาให้ทันเวลา
หนูได้ปีก
เอาให้ทันเวลานะครับ
อกไก่ได้สองชิ้นไหม
สองชิ้นค่ะโอไก่สองปีกหนึ่ง
ตีมโกง
โอ้
ปรับแพ้เลย
ย
โกงอะไรเท่ากัน
มีปีกไหม มี
มีมีเหมือนกัน
โอ้ย
มันเหมือนกันมันเซตเดียวกัน จะโกงได้ไงมันเซตเดียวกัน
ฟิล์มกินตอนไหนวะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ยเออเอออยู่ข้างล่างวะ ข้างล่างก็ไม่มีโห
หนูเหลือไว้ให้ปอนหนูกลัวปอนไม่ได้กิน
ไอปอมันมีของมันแล้วไม่ไม่ต้องเหลือ
หนูเหลือไว้ให้ธันวา
แต่ยอมยอมเขาบอกยอมยอมเปล่ายอมเปล่า
ไม่ยอม
ไม่ยอม ทำไมเหลืออีกสองนาที
ไม่ยอมแล้วมันไม่สู้
<laughs>
แล้วปากก็คือมุมมามากอะพี่มาถ่ายลงอะเออ
ไม่มีแฟนอยู่แล้ว ไม่มีอยู่เลย
มีคนดูเพียบเลยบอกให้ อืม
สองคน
เกินเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ขึ้นสิบคนด้วย แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
หัวเราะไม่ได้
<laughs> ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว แต่มีช่วงพีคกันขึ้นสิบคนอยู่
ยังต้องแข่งต่อเหรอ ยังต้องจำเป็นต้องแข่งต่อเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ให้ฟรีไปเถอะ
ก็เดี๋ยวต้องกินให้หมดนะกินให้หมด จะดูว่ากินหมดหรือเปล่า
หนูเออสองร้อยอ่ะ
สองร้อยให้ร้อยเดียว
ยอม
เร็วเร็วเหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที
ตอนเย็นหนูต้องมี meeting ลูกชิ้นกับพี่โดมอีกนะ
เออ ลูกชิ้นก็ส่วนลูกชิ้นดิ
มีแต่อกอ่ะ
นี่มันไก่ นี่มันไก่
มีใครได้น่องไหม
มันได้กันทุกคนแหละน้องอ่ะ
ดูน่องคนละไซส์อ่ะไม่รู้ดู
โอ้ย
เออวะ
จะไม่วัดอะไรขนาดนั้น
เพราะมันท้อแท้แล้วไง
เอาครับ
หนูจะโลกกินแต่แป้ง
สิบนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะครับ มีเหลือกี่ชิ้นเนี่ย
สอง
เหลือสองชิ้นเนี่ย
สาม
เฮ้ย นี่เหมือนเหลือน้อยกว่า โอ้แต่นั้นเหลือในจานเยอะ อ่า ได้ชื่อ ได้ผู้ชนะนะครับ น้องฟิล์มนะครับ แชมป์ครับ เดี๋ยวพี่โอนให้นะร้อยหนึ่งค่ารถกลับบ้าน ครับผม
พอแล้วพี่ปิด
ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันถึงเวลานี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ